สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตกราฟ Bitcoin ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่ได้อัปเดตยาวๆมาเลยเนาะเดือนหนึ่งนะครับ คลิปล่าสุดเนี่ยเราน่าจะคุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี่ก็ หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เราตอนนั้นเนี่ยเรามองไว้ว่าเราเนี่ยจะรอ Bitcoin นะครับมีการย่อลงมาในส่วนของเส้น trend line แถวๆบริเวณประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับเนี่ยถ้าเราดูในส่วนของเส้น trend line ที่ผมตีไว้ของวิดีโอวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ เราก็จะมองไว้โซนประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ที่มันจะตรงกับในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีส้มของ Time Frame Week นะครับ รวมไปถึงถ้าเราตีเส้น trend line จากข้างล่างขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นบริเวณที่ใกล้เคียงกันกับตัว อี เอ็ม เอ นะครับ ก็จะเป็นจุดเนาะที่ตอนนั้นเรามองไว้ว่าอ่ะถ้ามันลงมาโซนนี้จริง เราอาจจะเริ่มจังหวะแบ่งไม้เข้า ถ้ามันลงมาแล้วมันเกิดการหมุนกลับตัวไม่หลุดนะครับ เราก็จะเริ่มหาจังหวะเล่นไป โดยถ้าเกิดว่าดูในส่วนของแผน Elliott Wave ครั้งที่แล้วเนี่ย Elliott Wave ครั้งที่แล้วก็คือเรามองว่าเนี่ยมันจะสามารถย่อลงมาเป็นชุดมีชุด เอ บี ซี เนาะมีคลื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงมานะครับก็โซนประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน โซนสีฟ้าตรงนี้ เจ็ดหมื่นแปดพัน โดยประมาณ ทีนี้อ่ะเรามาดูวันนี้ดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตก็คือราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับใน time frame week เนาะลงมาอยู่ในโซนนะครับที่เป็นเส้น trend line เส้นนี้พอดี แล้วก็จะตรงกับเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame week ที่เราเคยมองเนี่ยลงมา touch แล้วก็มีการเด้งขึ้นนะครับแต่ก็ยังอยู่ในโซนขาลงอยู่นะ คือถ้าเรามองภาพอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าโครงสร้างกราฟก็อ่าคือต้องบอกว่าไม่ใช่ขาลงเป็น sideway นะครับก็คือมีการพักตัวลงมายังอยู่ในช่วงของโซนพักตัวอยู่ ยังไม่ได้มีการ break มีแท่ง volume เข้าเบรกกรอบอะไรออกไป ถ้าเราเช็ค volume นิดนึงจะเห็นว่าช่วงเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ย volume ก็ไม่ได้ไม่ได้มี peak ขึ้นมาให้เห็นแบบจังหวะสวยๆเลยนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องมาตามดูต่อ มันจะเป็นจังหวะมันจะมี สอง จังหวะเนาะจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะสำหรับคนที่ อยากเสี่ยงในส่วนของตัว risk reward ratio ที่สูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนจะรอจังหวะอย่างเช่นพวกท่า break out อ่ะเราก็อาจจะต้องรอให้มันมีการ break out ในส่วนของเส้น trend line ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับ time frame week เนี่ยก็จะเห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทวนภาพใหญ่นิดนึง ภาพใหญ่เนี่ยที่เรามองกันมาก็คือจะเป็นลักษณะของคลื่นหนึ่งใช่ไหมครับสีเหลืองตรงนี้วิ่งมาในคลื่นภายในถึงสีคลื่นสีเหลืองตรงนี้เนี่ยก็จะมีครับในส่วนของเส้นอ่ามีส่วนของคลื่นหนึ่งวิ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็นสีขาวตรงนี้ใช่ปะจบคลื่นหนึ่งปุ๊บแล้วก็จะทำ A B C ออกข้างเป็นในส่วนของคลื่นสองสีเหลืองตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นคลื่นสามครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการวัดฟิโบนัชชีเนี่ยตั้งแต่ฐาน ขึ้นมาเพื่อวัดเป้าคลื่นสามเนี่ย ก็จะเห็นว่าโอเค ราคาก็จะมาอยู่ในโซน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็น wave สามได้ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นต่อครับทำในส่วนของคลื่นสี่นะครับโดยคลื่นสี่เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบอ่ะถ้าคนมองเป็น pattern มันก็คือจะเป็นอะไรครับเป็น expanding ใช่ไหมที่รอเล่นจังหวะเบรกได้ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนมองเป็น Elliott Wave เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีทั้งหมด เจ็ด segment นะครับที่เราอาจจะมองเป็น large X wave ใช่ป่ะ A B C แล้วก็ขึ้น X อ่ะแล้วก็ A B C นะครับลงจบมา ก็รูปแบบตัวฟอร์มก็จะเหมือนตัวอ่า expanding อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า expanding triangle อ่า expanding triangle นะครับอ่ะทีนี้อ่ะเรามาดูครับในส่วนของชุดที่กำลังขึ้นมาตรงนี้อ่ะหลังจากจบสีสีเหลืองไปแล้วเนี่ยเราตามอยู่ณปัจจุบันคือเราตามชุดห้าสีเหลือง ซึ่งอาจจะเป็นชุดสุดท้ายก่อนที่อาจจะมีการพักตัวออกข้างนะครับทีนี้ไอ้ห้าสีเหลืองเนี่ยเราจะเห็นว่าในโครงสร้างของห้าสีเหลืองภายในเราเราตั้งต้นเนาะผมอันนี้ผมอาจจะขอขยาย time frame day มาแล้วกันจะได้เห็นชัดขึ้น ตัว time frame day เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีการปรับตัวครับขึ้นขึ้นหนึ่งวิ่ง A B C ทำขึ้นสองสีสีสีขาวตรงนี้เนาะเป็นลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยในโครงสร้างภายในก็มีการวิ่งขึ้นสามโดยขึ้นสามเนี่ยก็จะมีการทำครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสีชมพูนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ณปัจจุบันที่เราตามครั้งก่อนเลยนะคือตรงนี้ใช่ไหมที่เรามองว่ามันเป็นลักษณะของ A B C ลงมาอ่ะเรามาดูครับเนี่ยครับเนี่ยครับ A B C ต่อจากครั้งที่แล้ว แล้วเราก็มองว่าชุดนี้เนี่ยจะเป็นการปรับตัวลงที่เป็น wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งมันทำให้เห็นแล้ว รูปแบบการลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ครับค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันมีการลงที่มันฟอร์มตัวออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วเลยของ wave สี่สีเหลืองใหญ่ คือมีการวิ่งออกข้างเป็นลักษณะของ expanding triangle นะครับเนี่ยมันมีการตี trend line เรารอเห็นแล้วนะครับโดยถ้าเล่นตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสองจังหวะใช่ไหมอย่างที่พูดไป คือจะมีคนที่โอเคเรามองว่าไอ้จุดตั้งต้นตรงนี้เนี่ยนะครับไอเนี่ยลงขา C มาจบแล้วไอจุดตั้งต้นตรงนี้เนี่ยเป็น wave หนึ่งนะครับเราก็จะรอเนาะให้ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาชนบริเวณในส่วนของเส้น trend line ตรงนี้นะครับเส้นไลน์ตรงนี้ซึ่งราคาเส้น trend line ตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับถ้ามาชนแล้วมีการพักย่อลงมาอ่ะเราก็จะตี Fibo ใช่ไหมอ่ะเนี่ยถ้าถ้าเป็นจังหวะคนที่จะเล่นในส่วนของสี่ชั่วโมง ตรงนี้เราจะตี Fibo รอนะครับรอในส่วนของการปรับตัวย่อใช่ไหมรอจังหวะปรับย่ออาจจะมองที่โซน ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งอยู่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน นะครับถึงประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้นะครับเอ้ย แปดหมื่นสองพัน ถึงประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน อ่ะถูกแล้วถูกแล้ว แปดหมื่นสองพัน ถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน ก็จะเป็นตรงโซนนี้ก็คือรอย่อแบบเล่นแนวรับฟิโบนัชชีปกตินะครับเพื่อรอจังหวะเล่นเข้าในส่วนของ wave สองแต่ว่าบางคนอาจจะ confirm ใช่ไหมวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่คนที่รอ wave สองก็จะเป็นวิธีที่เราอยากจะรีดในส่วนของ risk reward ratio ที่ค่อนข้างจะสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบอ่ะเราอยากจะรอ confirm เลยเล่นภาพใหญ่ เราก็จะรอ breakout เส้น trend line ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราดูเนี่ยก็น่าจะเป็นโซนประมาณต้องเบรกออกไป ขึ้นไปยืนเหนือเก้าประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์ให้ได้นะครับก็จะเป็นโซนที่มองว่าอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าสวยๆได้ครับก็จะมีอยู่สองจังหวะด้วยกันเนาะดังนั้นในคลิปนี้ครับก็ลองดูครับในส่วนของภาพใหญ่ๆโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ายังขึ้นได้อยู่อีกขาหนึ่งนะครับยังขึ้นได้อยู่อีกขาหนึ่งก่อนที่อาจจะมีการ sideway ออกข้างนะครับยาวๆ <laughs> ยาวๆก็อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันในส่วนตัวผมก็จะมองภาพรวมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับก็มาอัปเดตสั้นๆเนาะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าโอเคแผนที่เราตามกันอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับแน่นอนครับว่าแผนพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีถูกมีผิดนะครับ เราอาศัยเนาะตัว guideline ของ Elliott Wave ในการที่มาจับคลื่นนะครับแต่ว่าในหน้าของความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมีหน้าเล่นที่โอเคมันอาจจะไม่ได้เหมือนแผนที่เราวางไว้แน่นอนครับสิ่งที่เราทำได้เราไม่รู้อนาคตเราทำได้คือเราต้องคุมความเสี่ยงถ้าเกิดอย่างเงี้ยอย่างแผนตัวเนี้ยถ้าเราเล่นเรารอในส่วนของการ breakout เล่นออกไปแน่นอนคุณก็ต้องวาง stop loss ใช่ไหมคุณอาจจะวางในส่วนของ stop loss ไว้ใต้ขา C ก็ได้นะครับเราก็วัดมาว่าโอเคถ้าเกิดมันเบรกออกไปเราวาง stop loss ไว้ใต้ขา C อ่าถ้า สมมุตินะเรามันเบรกสักประมาณ เก้าหมื่น เนี่ยเราเห็นกันเบรกชัดๆประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน อ่าเราก็มองดูครับ เนี่ยถ้าเราวางไว้ใต้ขา C ก็จะมี stop loss อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าคุณลงแสนหนึ่งคุณเสีย หมื่นห้าพัน คุณลงล้านหนึ่งคุณเสียแสนห้าใช่ไหมเราก็คำนวณปริมาณที่สมมุติถ้าถ้าเราผิดทางเราเสียเราเราสามารถ control นะครับ position ของเราได้โอเคก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะ happy นะครับสำหรับตลาดในช่วงนี้ที่มันกลับมานิดนึง <laughs> คือตอนก่อนหน้านี้เดือนที่ผ่านมาคือแบบโอเคไม่ไม่เอาเลยนะครับไม่ไม่ไหวเลยก็คือเนี่ยเราจะเห็นว่าเดือนที่ผ่านมาก็คือมีการแบบ วิ่งลงอย่างเดียวเลยนะครับก็เป็นจุดที่มันก็ต้องพูดตรงๆอ่ะว่าถ้าถ้าเราเล่นมองในส่วนของการเล่นรอบเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่จุดเข้านะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะมี pattern อะไรใช่ไหมเนี่ยเริ่มจะมี pattern เหมือนโซนนี้ให้เห็นละเราก็ลุ้นกันครับว่ามันจะเบรกไปยืนได้ไหมสำหรับคลิปนี้ครับพี่แชมป์ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ